พระเพื่อนพระแพง โศกนาฏกรรมความรัก เนื่องจากเมืองเหนือสองเมืองเป็นศัตรูคู่อริไม่ถูกกัน กษัตริย์เมืองสวงพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า พระลอดิลกราช พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่มีพระสิริวรกายงดงามหล่อยิ่งนัก จนเป็นที่หมายปองของหญิงทั้งหลาย และยังมีอีกเมืองหนึ่ง ชื่อว่า เมืองสลอง เมืองนี้ปกครองโดยกษัตริย์นามว่า พิชัยพิษณุกร กษัตริย์พิชัยพิษณุกร มีพระราชธิดาอยู่สองพระองค์ หน้าตาสวยสดงดงาม พระองค์พี่ พระนามว่า พระเพื่อนแก้ว พระองค์น้อง พระนามว่า พระแพงทอง พระราชธิดาทั้งสองสาบานกับเจ้าย่าว่าจะแก้แค้นให้เมืองสลอง และถ้าผิดคำสาบานจะต้องตายด้วยคมของอาวุธ เพราะปู่ของธิดาทั้งสองพ่ายแพ้การศึกและได้สวรรคตในศึกนั้น เจ้าย่าจึงส่งคนไปสีซอให้พระลอฟัง เป็นการพรรณนาความงามของพระเพื่อนกับพระแพง และใช้กิติยามนโดยการหลอกให้กินหมาก เพื่อให้พระลอมาที่นี่ แล้วให้ทัพเมืองพะเยาไปตีเมืองสรวง และลอบปลงพระชนพระลอ เมื่อพระเพื่อนแก้วและพระแพงทองรู้เรื่องนี้เข้า จึงให้รื่นและโรยช่วยแก้มนให้ รื่นและโรยจึงไปหาประคำมาไว้ใต้ที่นอนของพระเพื่อนกับพระแพง แต่ไม่ได้ผล รื่นและโรยจึงตัดสินใจไปหาปู่เจ้าสมิงพราย ก่อนวันฉลองวันของราชของกษัตริย์พิชัยพิษณุกร แต่สายไปเสียแล้ว ปู่เจ้าสมิงพรายมาเข้าส่งเจ้าย่า แล้วจึงหมดทางแก้ไขกิติยามนโดยสิ้นเชิง หลังจากวันนั้นทั้งสองจึงไปขอให้ปู่เจ้าสมิงพรายดลใจให้พระลอมาถึงโดยเร็วกว่าเดิม เพื่อทูลเตือนให้กลับไปเสีย ปู่เจ้าสมิงพรายก็ให้ความช่วยเหลือ จนพระลอต้องเสด็จมาเมืองสรองในวันรุ่งขึ้น พระลอต้องมนต์เสน่ห์ของเจ้ายาและมนต์ของปู่เจ้าสมิงพรายเข้า ก็ทรงเกิดความอยากทอดพระเนตร ดูพระเพื่อนกับพระแพงขึ้นมาทันที จึงอำลาพระนางบุญเหลือ พระราชมารดา และพระนางรักษนาวดี พระมเหสี เสด็จโดยด่วนไปยังเมืองสลองพร้อมด้วยนายแก้วนายขวัญ สองพระพี่เลี้ยง เมื่อเสด็จถึงแม่น้ำกาหลง พระลอก็ทรงเสียงน้ำ ปรากฏว่าเป็นลางร้ายไม่ต้องพระทัยเลย แต่ก็ต้องเสด็จต่อไป เพราะต้องมนต์เสน่ห์ของเจ้าย่าและปู่เจ้าสมิงพรายเข้าแล้ว ปรากฏมีไก่แก้วของปู่เจ้าสมิงพราย คอยวิ่งล่อพระลอกับพระพี่เลี้ยง ให้ต้องไปจนถึงเมืองสลองจนได้ เมื่อไปถึงสวนหลวง นางรื่นกับนางโรย ออกมาที่สวนหลวง ก็ทราบข่าวว่าพระลอเสด็จมาถึงแล้ว จึงออกอุบายที่สำคัญคือ ให้พระเพื่อนและพระแพง เสด็จออกไปพบพระลอเพื่อเตือนภัย แต่พระลอเห็นความงามของนางทั้งสองจึงไม่ยอมกลับไปแต่สุดท้ายพระลอก็ต้องกลับไปพร้อมให้สัญญาว่าจะกลับมาหาอีกวันหนึ่งรื่นและโรยเข้ามาในตำหนักและบอกว่ามีพระลอมาขอเข้าเฝ้า นางเห็นว่าถ้าพระลอออกไปก็จะเกิดอันตรายจึงพาพระลอเข้าไปอยู่ในตำหนักพระเพื่อนพระแพงส่วนนายแก้วให้อยู่กับนางรื่นนายขวัญให้อยู่กับนางโรยทุกอย่างลงตัวหมดเวลาล่วงเลยไปถึงครึ่งเดือนกษัตริย์พิชัยพิษณุกรจึงทรงทราบเมื่อได้เสด็จมาพระตำหนักพระราชธิดาทรงเห็นพระลอแล้วก็สงสารทรงเมตตารับสั่งให้จัดพิธีอภิเษกสมรสให้แต่พระเจ้าย่าของพระเพื่อนพระแพงไม่ทรงชอบพระลอเนื่องจากพ่อของพระลอทำให้สามีของตนนั้นพ่ายศึกและสวรรคตในศึกนั้นนั่นเองจึงทรงขัดขวางทุกวิถีทางทรงอ้างรับสั่งของกษัตริย์พิชัยพิษณุกรว่าให้ทรงจับพระลอทหารจึงพากันจับพระลอไว้ฝ่ายพระเพื่อนพระแพงและพระพี่เลี้ยงของทั้งสองฝ่ายรวมสี่คนก็ได้ช่วยขัดขวางจนถึงที่สุด จนสิ้นพระชนและสิ้นชีวิตกันทั้งหมด ก่อนจะสิ้นพระชนพระแพงได้เขียนบันทึกเล่มหนึ่งจนเสร็จแล้วม้วนใส่ซองหนังไว้ในที่ลับตาคนก่อนที่จะสิ้นพระชนไป เนื้อหามีอยู่ว่าหลังจากที่ข้าตายไปจะเป็นสิบปีร้อยปีหรือพันปีก็ตามคนที่อยู่เบื้องหลังอาจรำลึกถึงเรื่องราวระหว่างข้าสองพี่น้องกับท้าวเธอดุจนิยายฝันอันเลือนลางจากปากหนึ่งไปสู่อีกปากหนึ่ง ท้ายสุดเรื่องราวของข้าก็จะมีค่าเป็นเพียงนิยายที่ไร้ความหมายเพียงเพื่อเล่าสู่กันฟังอย่างสนุกสนานแต่คงจะมีสักวันหนึ่งคงจะมีคนมาพบบันทึกเล่มนี้เขาจะได้รู้ความจริงระหว่างเพื่อนแก้วข้าและท้าวเธอผู้ทรงนามว่าลอดิลกราช ก่อนจะมีผู้พบบันทึกชื่อเสียงของข้าอาจหมองมัวข้าอาจจะถูกประณามไม่ให้เอาเยี่ยงอย่างในฐานะหญิงโฉดเจ้ามารยาที่เอาชนะใจชายด้วยมนตราข้าจะไม่แก้ตัวด้วยประการใดทั้งสิ้นแต่ขอวอนให้อ่านบันทึกนี้จนจบคราวนี้ท่านอ่านจะให้อภัยข้าได้สักน้อยนิดก็ยังดีบางคราท่านอาจเห็นใจข้าได้บ้างว่าความรักของข้าสองพี่น้องต่างหากที่เป็นความรักที่ต้องมนตรามิใช่ท้าวเธอแต่เพียงผู้เดียว หลังจากข้อความนี้ก็ได้เล่าความเป็นมาทั้งหมด กษัตริย์พิชัยพิษณุกรเมื่อทรงทราบเรื่องราวก็ทรงให้มีรับสั่งให้จับพระเจ้าย่าและพรรคพวกไปประหารชีวิตเสียให้ตายตกไปตามกันเพราะทรงพระพิโรธยิ่งนักจากนั้นกษัตริย์พิชัยพิษณุกรได้โปรดให้จัดพิธีพระศพอย่างยิ่งใหญ่ นางบุญเหลือพระราชมารดาของพระลอทรงทูตมาร่วมงานพระศพกษัตริย์ แล้วทรงขอแบ่งพระอัฐธาตุไปส่วนหนึ่งตั้งแต่นั้นมาเมืองสลองและเมืองสลวงก็มีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันสืบต่อมา